ใครก็ตามที่เริ่มเดินบนเส้นทางแห่งจิตวิญญาณที่เมื่อมาถึงจุดหนึ่งแล้ว พวกเขาก็จะเริ่มพบกับประสบการณ์ที่เรียกว่าปรากฏการณ์ Synchronicity หรือที่แปลเป็นไทยว่าความบังเอิญที่เหลือเชื่อมากขึ้นเรื่อยๆทุกวัน จนกลายเป็นเรื่องปกติไป คือมันเหมือนกับว่าเป็นความบังเอิญหรือเหมือนกับว่ามีใครมาจัดฉากเอาไว้อะไรแบบนั้น ที่พอพวกเรากำลังสนใจเรื่องอะไรสักอย่างอยู่ ก็จะมีเหตุบังเอิญให้ได้ไปเจอกับเรื่องเรื่องนั้น พอดี ไม่ว่าจะผ่านมาทางไหน หรือวิธีการใดก็ตาม แต่ก็จะมาแบบไม่คาดฝัน แล้วก็จะไปเจออะไรที่เกี่ยวเนื่องกันอยู่อีก หรือต่อต่อมาอีก เมื่อสังเกตดูความเป็นไปในชีวิตของตัวเองมากขึ้น ก็จะรู้สึกว่าได้เจอเหตุการณ์แบบนี้มากขึ้นเรื่อยๆ จนเป็นเรื่องปกติไปซะแล้ว ซึ่งกรณีนี้ก็เป็นกรณีเดียวกันกับคนที่เจอเลข สิบเอ็ด หรือ สิบเอ็ด สิบเอ็ด อยู่บ่อยๆ จนผิดสังเกต จนงง และพอมากเข้าในที่สุดก็หายงง หายตื่นเต้นไป เพราะเจออยู่เป็นประจำจนชินไปซะแล้ว ก็มีผู้คนทั่วโลกจำนวนมากมาย ที่ได้เจอเรื่องแบบนี้เหมือนกับพวกเรา และก็เจอมานานราวๆยี่สิบกว่าปีมาแล้วด้วย ดังนั้นมันจึงไม่ใช่เรื่องใหม่แต่อย่างใดเลย เพราะกระบวนการเลื่อนระดับขึ้น มันเริ่มเข้มข้นขึ้น เมื่อราวๆยี่สิบกว่าปีมาแล้ว ในส่วนของเรื่องนี้ ใหม่ๆ ใครที่เจอเข้าก็อาจไปเล่าให้คนอื่นฟัง แต่คนอื่นๆที่เขาไม่ได้เจอด้วย ก็อาจจะยกเหตุผลต่างๆนานา เพื่อให้พวกคุณเลิกคิดถึงมันเสีย แต่ทำไงได้ ในเมื่อพวกเขาไม่ได้เจอแบบที่พวกคุณเจอ และเพราะพวกเขายังไม่ถึงจุดที่จะต้องเจอแบบนั้น ดังนั้นพวกเขาก็เลยไม่เชื่อแบบที่พวกคุณเชื่อ จึงทำให้พวกเขาคิดว่าพวกคุณบ้าหรืองมงายไปซะแล้ว สรุปว่าใครที่ได้เจอปรากฏการณ์ความบังเอิญอันเหลือเชื่อแบบนี้แล้ว ก็ขอให้สนุกกับมัน เพราะมันจะนำพาคำตอบมาให้กับทุกคำถามของพวกเราได้อย่างไม่คาดฝัน และขอบเขตของมันก็ไม่ได้มีเพียงเท่านี้ด้วย เพราะมันอาจครอบคลุมไปถึงทุกๆเรื่องของชีวิตของเรา ขอให้ลองเปิดใจรับมันดู ลองไหลไปตามกระแสพลังงานดู ลองทำตามเหตุการณ์ของความบังเอิญที่ชักนำเราไปอยู่นี้ดู เพราะมันอาจจะถูกส่งมาจากเทพผู้นำทางของเรา หรือตัวตนที่สูงส่งกว่าของพวกเราเอง ที่เป็นผู้คอยกำกับการแสดง และคอยจัดฉาก คอยจัดคิวการแสดงต่างๆ ให้พวกเราอยู่ก็ได้